เริ่ม
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แมวเหมียวสิทำการเอาวัชพืชออกจากสนามเนาะค่ะ เห็นบ่พุ้น เยอะแยะเลย ช้าๆ ไม่ต้องรีบค่ะ ส่ายๆ ไป เดี๋ยวสิมาพาพี่พาน้องแคะ อันนี้มันต้นน้อย นี่ เฮาก็งัดจั่งซี้ ถ้าถึง 5 นาทีบอกมีมีนะ นี่ค่ะ
5 นาทีมันเขียนแบบตรงกลางใช่ไหม
นี่มาตรงนี้
ปวดเยี่ยวอะ
ก็ถือก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง 3 นาทีก็ได้ อ่ะ
แบบตรงกลางใช่ไหม
เออ เออ เราก็จะเอามากองนี้ ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะทำให้หญ้าเราเสีย เพราะว่าหญ้ามันไม่เกิดไม่ได้
เพราะมันจะเอาที่ใช่ไหม
มันจะกินที่ของหญ้า ต้องพยายามแซะออก ปีที่แล้วก็แซะนะ
อือฮะ
แต่ปีนี้ก็ยิ่งแซะยิ่งแตกไหม
อือฮะ
ตรงนี้ที่เราแซะไปไหม แล้วมันยิ่งแตกขึ้น
อือฮะ
ต้องเอาไปเก็บไปทิ้ง เอาไปตรงที่ใหญ่ๆ ดีกว่า โอเคไหม ยังไม่ถึง 1 นาทีเลย
ถึงแล้ว
ยัง
ถึงแล้วดูสิ
เออ ก็ให้มันได้สัก 3 นาที 5 นาทีดู
โอเค
อันนี้ก็จะกอง จะไปทิ้งขยะนะ เดี๋ยวจะหากอใหญ่ๆ ให้ดู
นี่
ตรงนี้เราทำไปหมด
ตรงนี้
อันนี้ยิ่งเยอะนี่เห็นไหม มาดูตรงนี้ แล้วก็ทยอยทำเลยลานนี้
เกือบตก
นี่เห็นไหม เอาออกงี้นะทุกคน ไม่งั้นหญ้า เนี่ย หญ้าที่เราออกปีที่แล้วนี่เห็นไหม หญ้าเริ่มขึ้น มันก็จะเป็นหลุมๆ อย่างเงี้ย เห็นไหม งั้นสนามหญ้าก็จะเสียหมด มันก็จะมีแต่ต้นอันนี้ขึ้น
อือฮึ เพราะมันจะเอาที่
เออ มันกินที่ อันนี้มันจะปกคลุมดิน นี่ อันนี้ฟันสิงโตเล็กนี่เห็นไหม
เล็กมาก
ฟันสิงโตเล็ก อันนี้เขาเรียกว่าหนวดแมวไหม ถ้าจำไม่ผิด หรือเขาเรียกอะไรทุกคน
2 นาทีแล้ว
นี่ นี่เห็นไหม ออกง่ายมาก แฮงเฮ็ดแฮงมันค่ะ
<laughs>
ยิ่งทำยิ่งสนุก
หนูจะหยุดตอนไหนเป็น 3 นาทีนะ
อันนี้
หนูจะหยุดตอนไหนเป็น 3 นาทีนะ โอเคไหม
เออ อันนี้เยอะมากเลย เห็นไหมตรงเนี้ย
ใหญ่ ใหญ่ด้วย หนูจะหยุดตอนไหน
ทำกองกองไว้ เดี๋ยวป๊าป๊าจะได้ตัดหญ้า
ก็หยิบมันทิ้ง
วันหยุดนี่แหละ นี่เห็นไหม ลูกฉันล่อ มาเอาตรงใหญ่ๆ ดิ นี่ โอ้ย นี่เป็นดาวเลยนี่ เห็นไหม เพียบเลย นี่ เฮ้ย ทุกคน เอาออกได้นะ จะดีที่สุดเลยนะ นี่เห็นไหม ถ้าไม่มีไอเนี่ยคุมมันก็จะมีหญ้าเกิด
อือฮึ
ถ้าอันนี้คุมแล้วหญ้ามันไม่เกิด เห็นไหม ตรงเนี้ย มันจะไม่มีเกิด ไม่มีหญ้าเลย
มีแต่ดิน
แล้วพริก ไอ้พวกมอสมันก็จะขึ้น
อือฮึ 3 นาทีแล้วอะ
เดี๋ยวอีกนิดนึง นี่ เอา
4 นาที สี่ห้า สรุปจะ 4 นาทีใช่ไหม เร็วๆ
เดี๋ยวเอาก้อนนี้ก่อน นี่เห็นไหม ลูกมันอยากเข้าห้องน้ำทุกคนนี่ เอานี่ โอ้ย นี่ เอาตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย นี่กำลังมันนี่ โอ้ย
กลัวไส้เดือนนะ
เออ นี่ เอามาดูทุกคนนี่เห็นไหม อันนี้คือวัชพืชนะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหม แต่
ไส้เดือน
พูดนะ
โอ้ย ไส้เดือน กลัวไส้เดือน หนูหยุดได้ยัง
โอเคนะ